คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ผู้ที่มีภาระด้านการเงินเล่น และเด็กต่ำกว่า 18 ปีให้ดูเพื่อความบันเทิงก็พอ
เฮ้ยโยสวัสดีครับผมวันนี้พบกับแอสซันสลอในเช่นเคยนะฮะ เอาละฮะวันนี้มันศุกร์แสนเร้าใจนะครับผมเอ้ยไม่ใช่สัตว์วันเสาร์แสนเร้าใจดิ เอาละฮะวันนี้แอสซันเนี่ยมาพร้อมกับเกมจินนี่งบเดือดๆไม้หนักๆนะครับผม เอาละฮะ ก็วันนี้เนี่ยผมอะ แบบเป็นวันเสาร์ไงผมคิดว่าจินนี่เนี่ยน่าจะมีคนดูเยอะดีนะฮะมา ผมจะลองใช้สูตร auto 50 ครั้งเหมือนเดิมนะครับผม มาปั้นทุนไปกินเหล้ากันหน่อยดีกว่านะฮะ วันนี้มันชิวๆนะบรรยากาศก็ดีๆนะครับผมเสียอย่างเดียวนะ ถ้าไม่มีฝนตกลงมาเนี่ยโอ้โหมันจะ perfect มากๆเลยนะครับผม โอ้โหไม้ละร้อยขนาดนี้ไม่เข้าสักทีเลยนะไอสัตว์ scatter ก็เหมือนจะมานะแต่ก็ไม่มานะครับผม ก็ไอเกมจินนี่เนี่ยแอสซันเนี่ย จะไม่อธิบายอะไรมากมายนะครับผมเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วนะเพราะว่าแอดเนี่ยก็ทำมาเยอะเหมือนกันนะครับผมคลิปไอจินนี่นะ เอาละฮะเราก็อุ้ยวายจะมาหรือเปล่าไอสัตว์สองแถว สีทองด้วยสองแถวมาติดมา สวย ดาบมาครับผมโอ้โห10,000นี่แค่ดาบ3ตัวนะครับผมลายโคตรสวยนะเป็นลายตรงนะ บวกมา 20,000 แล้วเพื่อนๆอุ้ย896เฮ้ยแม่งมาเร็วอยู่นะ เมื่อกี้จากแต่มันก็นิดเดียวนะครับผมเพราะว่า งบเราเนี่ยตอนแรกเอามา 15,000 เว้ย ได้มา 20,000 กว่าก็ยังไม่เท่าไหร่นะ สัก 3-4 หมื่นเนี่ยโอเคผมว่าผมจะพอรับได้นะ กับงบประมาณนี้นะครับผม เฮ้ยแต่ว่าไม้ร้อยอันนี้ผมว่าหลังๆแม่งหน้ามันสวยอยู่นะครับผม แต่ว่า free spin เนี่ยไม่เข้านะฮะเมื่อกี้มันได้แววไอ้แวววายแววอะไรล่ะได้วายแนวตั้งแทน รางวัลก้อนโต 3,000 บาทนะฮะ ก็ไม้ร้อยเนี่ยอย่างที่บอกนะครับผมมีความเสี่ยงเหมือนเดิมนะฮะ ถ้ามันเข้าเนี่ยก็คือแม่ง เยอะนะมาดูดีกว่านะครับผมว่า ไอ้เพชรเมื่อกี้ได้เท่าไหร่นะ เพชรเมื่อกี้ได้150ป่าวะ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับผมอ๋อมันติด Y มาด้วยนะติด Y มันจะเป็นคูณ2อะ มี A ด้วยนะประมาณ 2,000 กว่าบาทไม้100ก็โอเคครับผมไป50 ครั้งก็ต่อครับผม โบ๊ะโบ๊ะมา ขอ scatter สักหน่อยดิ ไม่เอาพรเจ้าคูณน่ะ ไม่อยากได้พรพิเศษนะผม ขอคูณเยอะๆนะ คือไม้ร้อยเนี่ย scatter แม่งมาหน้าสวยนะแต่มาแค่2ตัวไง ไม้สัก20ไปเข้ามาเถอะเพื่อน ให้กูลุ้นหน่อยนะ เอาวายแนวตั้งก็ได้ครับผมขออีกสักดอกหนึ่งนะ ตอนนี้เราก็ยังมีกำไรอยู่นะครับผม มันยังไม่ดูดกลับไปคืนนะ โอ้โห1,000เนี่ยมันเข้าทุกทีนะครับผมแต่ว่ามันไม่เยอะนะ scatter ก็เหมือนจะเข้าแต่ก็ไม่มานะฮะ โอ้โห16 ครั้ง15 ครั้ง scatter วันนี้แม่งมายากจะจัดนะ สักหน่อยดิ มาเหอะ ขอหน่อยขอหน่อย เอเชียไม่มาว่ะ โอ้โหไป รัวๆไปเลยดีกว่านะ ต้องเข้าบ้างแหละ โอ้โห เฉย โดนดูดแล้วแน่นอน แต่ถ้าปิดคลิปเนี่ยแม่งก็เร็วเกิน แตกวายปุ๊บจบคลิปอะไรเงี้ยไม่ได้นะ เฮ้ย เอ้าวายมาแล้วครับผม2ตัวปะ สวย โบมา โอ้โหเบาจะจัดนะไม่น่าได้ตัวอักษรเลยเมื่อกี้ ไปต่อ ผมนี้รอปั่นยื้อ scatter อย่างเดียวนะครับผม ไม่รู้มันจะมาตอนไหนนะ ขอพรหน่อยอลาดิน ขอพรสัก3ข้อนะ โบะมา ถ้าเมื่อกี้มี scatter สักหน่อยนะ บอกว่างานดีงานดีบอกเลย อู้หูเต็มแผงแต่ว่าได้แค่300ไอ้สัตว์ ไปกันต่อครับผม ยังไม่หยุดยั้งนะ ก็ถ้าวายมันเข้าแนวตั้งเนี่ยเราได้มงกุฎนะครับผมก็คือแม่งโคตรแพงนะมงกุฎเนี่ยจะแพงสุดเว้ย เรามาก็เป็นในสีแดงนะแล้วก็เป็นในตัวเพชรแล้วก็เป็นดาบนะครับผม แต่ scatter นี่ก็แพงเหมือนกันนะ scatter อลาดินเนี่ยมันมีตังค์ให้ด้วยนะครับผม แต่ถ้าเป็นไอเกมอื่นเนี่ยแอดไม่แน่ใจว่ามันจะให้ตังค์ด้วยหรือเปล่านะ แต่ว่าอันนี้เราเล่นแค่ไม้ร้อยนะมันเลยให้ไม่เยอะนะครับผม ประมาณว่าให้ตัวละ50มั้งถ้าไม้ร้อยเนี่ย แต่วายเนี่ยก็คือหนักเหมือนกันนะถ้ามันติดจริงๆเนี่ย โอ้โหดาบมา60บาทดาบตัวละ20เองเหรอ3ตัว โอ้โหโอ้โห scatter ไอสัตว์ มีทุกหน้านะเมื่อกี้เห็นไหมมี3หน้าติดนะแต่ว่ามาทีละ1ทีละ2แค่เนี้ยดูดิเห็นไหม คือยื้ออย่างเดียวนะว่ามันจะเข้าไม่เข้านะครับผม แต่ว่าเกมนี้นะ กดมาทั้งหมดเนี่ยวายแนวตั้งเนี่ยออก2รอบแล้วนะ โอ้โหอะไรวะ ไป หยุดแล้วกด50ครั้งดีกว่าปะวะ มา ผมว่ากด50ครั้งน่าจะดีกว่านะครับผม ไป จัดหนักไปเลยครับผม50ครั้ง ผมเพิ่มไม้แล้วนะเป็น250หวังว่าจะเข้า scatter นะครับผมไม่ก็แตกนอกนะ ไม่งั้นเนี่ยบอกเลยว่า ทุนเนี่ยหมดตูดนะครับผมตอนนี้ทุนเนี่ยจาก 20,000 เนี่ยลดลงมาเหลือ 15,000 13,000 เท่าเดิมแล้วนะ ตอนเนี่ยขาดทุนแล้วนะครับผม รอแค่มันเข้าสักดอกนะโอ้โหมา ยื้อจนมานะครับเห็นไหมกว่าจะมาได้เนี่ยไอ้เชี่ยเกมนี้แม่งยื้อจัดๆนะบอกเลย เอาไหนดีไปคูณเลยดีกว่าวัดใจว่ะ มายากขนาดนี้มึงก็ต้องให้กูบ้างแหละเพื่อน มา โบะเข้ามา สวยดาบมาก่อนครับผมคูณ5ไปโบบะ750บวกมา1ครั้งโอเคมาสวยครับผม คูณ10มา ดาบมาอีก สวยเท่าไหร่ 6,000 โบะมา 6,000 ครับผม เหลืออีก4ครั้งครับผมคูณ15ขอเป็นมงกุฎมงกุฎมงกุฎมา โอ้โหคูณ15ไม่เป็นไร คูณ20ได้ไหม ไอ้เชี่ยเอ้ยนิดเดียวนะ25ว่ะ มงกุฎไม่ได้ เพิ่มอีกสัก1ครั้ง โบมา โอ้โห เชี่ย5รอบได้ 6,500 ไอ้ 6,700 เสียดายนะลูกนี้เอา8ครั้งดีกว่าไอ้สัตว์เอ้ย ไม้250ด้วย ไปกันต่อครับผม ไอ้เชี่ยเมื่อกี้แม่งเสียดายมากเลยนะ คูณ25ถ้ามงกุฎเข้าอีกสัก2ตัวนะเมื่อกี้บอกเลยนะแตกเป็นหมื่นนะ เสียดายมากนะครับ โอ้โหเจเมื่อกี้ ไป โอ้โหทุนแม่งกลับมาเท่าเดิมอีกแล้ว ลดลงอีกแล้วครับผมเสียดายมากนะ แม่งทุนก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างนี้แหละครับผมเพราะว่าเราเนี่ยเล่นไม้หนักนะถ้ามันแตกเนี่ยถ้ามันไม่สุดจริงๆเนี่ยเราก็จะไม่ได้แบบ คือมันไม่พุ่งขนาดนั้นอะเอาง่ายเลย โอ้โห 3,000 บาทเต็มแผงครับผม ไปอีก50ครั้งนะ ผมรอเนี่ย scatter อย่างเดียวนะครับผมว่ามันจะเข้านะแค่นั้นเลย โอ้ 4,000 เมื่อกี้อย่างสวยนะถุงเงิน มา scatter จงมาเพื่อนขอดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งแบบสวยๆเร็วๆโอ้โห scatter ไม่มาอีกละ ก็ที่ใครลุ้นเนี่ยก็บอกเลยว่า ไม่ใช่ใครลุ้นดิกูเนี่ยลุ้นโคตรจะลุ้นเลย เพราะว่าตอนนี้กำไรเราเริ่มหดไปแล้วครับผมจาก 20,000 เมื่อกี้นะได้มา เนี่ยดูดิ ขึ้นขึ้นลงลงนะ ขอสัก 30,000 ไป 30,000 นี้ผมเลิกเลยนะ scatter เข้ามาเหอะเพื่อน เอาวายติดมา ขอวายดอกใหญ่ๆสัก 20,000 ไป ถึงไหม โบะมาโอ้โหไอ้สัตว์ ไม่ติดเลยเฮ้ยเมื่อกี้ได้วายแล้ว scatter สักหน่อยนะอีก10ครั้งเนี่ย มีสิทธิ์นะครับผมมีสิทธิ์ที่จะถึง 50,000 เลยด้วยซ้ำนะ scatter เพื่อนจะไม่มาจริงเหรอวะ หากฉันมีพรโอ้โห ไป หมดก็หมดไว้สัตว์ หมดก็หมดมาดิ50ครั้งสุดท้ายครับผม มึงกับกูอ่ะต้องแตกหักกันไปข้างนึงอ่ะเอ้ามาดิสัตว์ยื้อจนมาครับผมยื้อจนมานะ มา 5 ครั้งเลยครับผม วัดใจนะไม่ได้ไม่เป็นไรครับผม โบะมาคูณ5โบะมาเพื่อน โอ้ยสัตว์เอ้ย ชิบหายแล้วเพื่อนๆ เอาถ้วยมาครับผม 1,200 ก็ยังดีมา กำไรมาเท่าเดิมหน่อย โอ้โหคูณ15ไอสัตว์ไม่มา เลยครั้งหนึ่ง เอ้าคูณ20อย่างนี้ 20,000นี่ครับผม มาแล้วมาแล้วกำไรมาครับผม มาครับผมมาครับผม เชดโด ขอเหอะคูณ25โบมา เชี่ยได้ครั้งหนึ่งได้ครั้งหนึ่งคูณ30คูณ30ขอครั้งนี้ครั้งเดียวครั้งเดียวอ้อนวอน โอ้โหยืมมาอีกครั้งหนึ่งไอสัตว์มา35 35ต้องเข้าแล้วเพื่อนไอเชี่ยมา ขอเหอะ ไอเหี้ยเอาดิคูณ35เท่าไหร่ครับผม 16,000ครับผมไอ้เหี้ย มาเว้ย เท่าไหร่ 40,000 กว่า นี่ดิได้อยู่ของจริงครับผมรอบนี้ 38,000นะโบ๊ะบะซัมเบ้ครับผมไอ้เหี้ย นึกว่าจะตายซะแล้วนะโอเคครับผมหนีดีกว่านะไอ้เหี้ยแม่งโคตรจะ เข้ายากสัตว์นะครับวันนี้นะครับผม ก็เป็นไงบ้างฮะกับไม้หนักๆนะครับผมบอกเลยนะว่าถ้าไม่ยื้อเนี่ยบอกเลยว่าคุณเนี่ยโดนแน่นอนนะครับผมแต่เมื่อกี้ผมยื้อสุดเลยนะโคตรจะยื้อเลยนะเพื่อนๆก็เห็นอยู่นะครับว่าแม่ง กูยื้อสุดอะ เอาละฮะเป็นไงบ้างครับผมไอ้เชี่ยเมื่อกี้เหมือนกูเกือบตายแบบว่า เอาแค่จมูกกับปากมาหายใจบนน้ำอะไรเงี้ยแบบ เอาละครับผมวันนี้แอสซันเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปใช้เงิน ดีสักนิดสักหน่อยดีกว่านะครับผมวันนี้วันเสาร์ด้วยนะ น่าจะแบบว่ามีสาวๆไปให้เปย์สักหน่อยดีกว่านะ เอาละครับผม วันนี้แอสซันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายจ้า ไม่มาจะเร็วกว่าไหนต้องแพ้ลานะครับผมเพราะว่าลาไปก่อนนะครับผมบายจ้าจุ๊บๆ